วาดรูปสวยไม่เพียงพอกับการติดสถาปัตย์อีกต่อไป ครับสวัสดีชาว Samoot Sketch ทุกคนนะครับผมในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาเล่านะครับว่าในพอร์ตสมัยนี้สำหรับคนที่วาดรูปสวยมันอาจจะไม่พอกับการยื่นคณะสถาปัตย์ในยุคนี้แล้วนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยการแข่งขันมันอาจจะไม่เข้มข้นมากแต่เดี๋ยวนี้สตูติวมันเต็มประเทศเลยนะครับหรือบางคนฝึกจาก ช่องทางออนไลน์หรือมีคอร์สออนไลน์อะไรด้วย มันเลยเป็นการยกระดับ portfolio ของสถาปัตย์เนี่ยให้สูงขึ้นไปอีกนะครับ เราก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการวาดเส้นลงสีเนี่ยมันเป็นแค่ skill เบื้องต้นของการเรียนคณะสถาปัตย์เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าเนื้อหาหลักๆที่เราต้องเรียนและต้องทำงานเนี่ยก็คือการออกแบบเพราะงั้น skill การออกแบบเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่คณะกรรมการอยากเห็นมากที่สุดนะครับบางคนลงสีน้ำสวยเลยแต่เปิดพอร์ตมามี sketch design แค่ประมาณ2ชิ้นหรือบางคนอาจจะมีเยอะหน่อยแต่ว่าคุณภาพก็ไม่ถึง แต่ยังไงก็ตามนะครับใครที่วาดรูปสวยด้วยลงสีสวยแล้วออกแบบดีด้วยเนี่ยมันก็ทำให้พอร์ตดูน่าสนใจกว่าคนอื่นนะครับไปศึกษาหลักการออกแบบในเชิงสถาปัตย์มันมีการคิดวิเคราะห์ยังไงต้องวิเคราะห์พื้นที่ต้องวิเคราะห์ผู้ใช้งานแล้วก็กฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยเอาจริงๆมันมีรายละเอียดยิบย่อยเยอะมากเลยนะครับ อ้าวแล้วถ้าการเรียนสถาปัตย์เนี่ยมันก็มี skill ของการวาดรูปลงสีอยู่แต่เราไม่ต้องเน้นมากเพราะงั้นเราควรจะมีสักกี่หน้าในพอร์ตดีล่ะ ถ้าในความคิดเห็นของพี่นะครับผมก็ประมาณ 40-50% เนี่ยกำลังดีเลยที่เหลือก็เป็นงาน sketch design หรือว่าเป็นเกียรติบัตรอื่นๆก็ได้นะครับใครที่อยากเข้าคณะสถาปัตย์แล้วก็อยากให้พี่ช่วยทำคลิปแนะนำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเดี๋ยวพี่จะทำคลิปให้นะ